ไอ้เรื่องกับแกล้มเนี่ยนะของคู่กันกับสุราของมันเนี่ยกินง่ายๆมันก็คือแคบหมูนี่เนาะปากเป็ดทอดมันชอบกินของหมักของดองของมันของทอดแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยทุกคนกินหมดแหละตัวเราก็กินอยู่แต่คราวนี้มันทำลายร่างกายอะสิมันสะสมเนาะมันกินเยอะตื่นมานี่มันรู้สึกมันมึนหัวทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกจนไปเช็คนี่แหละก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูกเนาะคอเลสเตอรอลอะไรนี่แหละมันมันเยอะจัดมันสูงอ่ะมันก็ทำยังไงอ่ะพอไขมันมันเยอะมันก็ทำให้เลือดหนืดไขมันมันเยอะกว่าเลือดเราในร่างกายเราทุกส่วนในร่างกายเราอ่ะคือเลือดลมมันเดินไม่ดีอ่ะกินของมันของทอดก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าไม่มีกากหมูเนี่ยสีก็ไม่อร่อยแหละต้องมีกากหมูผสมอีกสองสามถ้วยนะมันของคู่กันกินส้มต้มส้มตำมันก็ต้องมีแคบหมูมันของของมันน่ะไอตัวนี้ตัวอันตรายมากหลังจากไปโรงพยาบาลแล้วไปเช็คแล้วอะไรแล้วหมอบอกว่าคุณนี่คอเลสเตอรอลสูงมากๆมันเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้บนโลกใบนี้นอกจากเปลี่ยนแปลงตัวเองรักษาตัวเองรักษาร่างกายรักษาจิตรักษาใจตัวเองผมมีตัวช่วยครับผมชูศรีเชิญยิ้มขอแนะนำ นี่เบต้าออยล์เดินไปไหนโล่ง ตื่นมาก็สบายสดชื่นเลือดลมมันเดินดีเนาะผมอยากให้ทุกท่านนะครับ พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคน มีสุขภาพดีแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัวไปนานๆ หาตัวช่วยอาหารเสริมเบต้าออยล์นะครับก่อนที่ท่านจะไปนอนพะงาบพะงาบสายน้ำเกลือระโยงระยะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดภาพมันไม่จ๋วยเลยมันไม่จ๋วยเพราะฉะนั้นเบต้าออยล์ผมชูศรีเชิญยิ้มบอกกงกงว่าดีจริง เยี่ยม เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ ขายข้าวเหนียวตับไก่ ไปอยู่เชียงราย แม่ยายเป็นโรคตับแข็ง กระผมชูศรี เป็นนักร้องเสียงดีแถมเป็นนักแสดงไม่อยากให้ท่านตับแข็ง เบต้าลิปโปรพาส ไขมันเยอะ ไอ้สีขอบอกทุกท่าน เชิญรับประทานเบต้าออยล์ทำลายไขมัน ถ้าอยากสะสมท่านจะเป็นลมชักดิน ฉับพลันเบต้าลิตโปรพัดเท่านั้นเบต้าออยกินควบ กันไป บึ้ย